อย่างที่บอกไปนะคะข่าวคราวนี้ออกมาเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหไม่ทานแล้วผักสดแต่จริงๆต้องบอกค่ะว่าผักสดทานได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องล้างให้สะอาดนะคะอ่ะมาดูกันก่อนค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น7ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งชื่อว่าคุณชยานนท์คุณชยานนท์เนี่ยโพสต์เรื่องที่ตัวเองไม่สบายจนต้องไปโรงพยาบาลคือเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่าคืนหนึ่งช่วงเวลา 2:00 นเขากำลังหลับอยู่แต่ว่าเขารู้สึกตัวเพราะเขาไอเยอะมากแล้วก็สำลักน้ำลายเขาลุกขึ้นมาไอเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างเนี่ยติดคออยู่เหมือนกับมีเส้นสปาเกตตี้ติดคอนะคะเขาก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ตัดสินใจคีบเอาล้วงและคีบเอาเส้นสปาเกตตี้นั้นออกมาสุดท้ายสิ่งที่ออกมาไม่ใช่เส้นสปาเกตตี้แต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งยาวประมาณ6นิ้วสิ่งที่เขาทำคือเขาก็เลยเอาไอ้เจ้าตัว6นิ้วเนี่ยที่เขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปที่โรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอบอกว่าสิ่งนี้คือพยาธิไส้เดือนแล้วก็สาเหตุถามว่าทำไมเขาถึงไอออกมาและขย้อนออกมาเป็นพยาธิไส้เดือนคุณหมอบอกว่าเกิดจากการทานผักแล้วก็ผลไม้ที่ไม่สะอาดมีไข่ของพยาธิเนี่ยปนเปื้อนอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนให้ความสนใจคือจริงๆข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวแรกก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงประมาณสักกลางปีค่ะประมาณเดือนกรกฎาคมก็มี1ข่าวมีคนนึงเนี่ยออกมาโพสต์ในออนไลน์เหมือนกันเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาสังเกตว่าลิ้นเขาเนี่ยเป็นตุ่มๆเป็นตุ่มขาวขุ่นๆไม่เจ็บไม่มีไข้กดก็ไม่เจ็บตอนแรกเนี่ยเขาก็เลยโทรไปถามคนหนึ่งที่เป็นหมอเป็นเพื่อนเขาหมอก็บอกว่าเอ๊ะลองทานยาแก้อักเสบไหมเหมือนกับอักเสบเขาก็ทานไป6วันมันก็ไม่หายมันไม่ยุบสุดท้ายตัดสินใจไปโรงพยาบาลก็ไปเจอว่าสิ่งนั้นคือพยาธิตัวตืดเป็นตืดหมูซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเกิดจากการที่เขาทานผักผลไม้ที่ล้างไม่สะอาดมีไข่พยาธิเข้าไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยแทบจะเลิกทานผักผลไม้สดกันไปเลยนะคะย้อนกลับไปค่ะเหตุการณ์แรกเรื่องของพยาธิไส้เดือนก่อน พยาธิไส้เดือนเนี่ยจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าเป็นเพศผู้กับเพศเมียตัวเมียเนี่ยจะยาวกว่าตัวผู้เนี่ยยาวประมาณสัก 15-30 เซนติเมตรตัวเมียยาว 25-35 เซนติเมตรและออกไข่เก่งมากวันหนึ่งตัวเมียสามารถออกไข่ได้ 200,000 ฟองต่อวันต่อตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการวินิจฉัยที่ง่ายที่สุดคือเอาอุจจาระไปตรวจก็จะเจอไข่ของพยาธิไส้เดือนนะคะอันนี้คือวิถีชีวิตของมันตัวแก่จะอาศัยอยู่ในลำไส้เล็กส่วนใหญ่ถามว่าคนเนี่ยติดได้จากอะไรส่วนใหญ่คนติดจากไข่ที่ผสมพันธุ์แล้วนะคะที่มันสามารถเจริญเป็นตัวอ่อนได้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไข่มันจะไปอยู่ที่ลำไส้เล็กพอมันเริ่มโตขึ้นมามันจะไชออกมันจะไชจากตัวอ่อนมันจะไชออกจากผนังลำไส้เล็กเข้าไปสู่ ระบบหลอดเลือดดำเส้นเลือดดำเข้าไปที่ตับ จากตับจะไปที่ปอด และจากตัวอ่อนเนี่ยมันจะไปเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยที่ปอด หลังจากนั้นที่ปอดเนี่ยมันจะไชผ่านผนังของถุงลม เข้าหลอดลม แล้วก็เข้าคอ โดยปกติแล้วเราจะกลืนมันลงไป เข้าไปที่ระบบทางเดินอาหารใหม่ แต่ว่าเคสเนี้ยมันน่าจะผิดทาง จากลงล่างเนี่ยมันกลายเป็นขึ้นบน เพราะว่าคนที่โพสต์เขาบอกเขาไอออกมา ตัวแก่มันก็เลยออกมาทางปากนะคะนี่คือวงจรชีวิตของพยาธิไส้เดือน เพราะฉะนั้นมาดูอาการนะคะอาการที่เกิดจากพยาธิไส้เดือนแบ่งเป็น 2 ระยะตามอายุของมัน ถ้าเกิดอาการเกิดจากตัวแก่เนี่ยที่ลำไส้เล็กมี 2 แบบ แบบแรกถ้าเกิดเป็นเด็กส่วนใหญ่จะเป็นขาดอาหาร เพราะมันจะแย่งอาหาร และถ้าเกิดโตมาหน่อยว่าเป็นผู้ใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไปอุดกั้นระบบทางเดินอาหารทำให้มีอาการมีปวดท้อง มีเสียดท้องคลื่นไส้อาเจียน อันนี้ก็เป็นได้ อันนี้เป็นผลจากตัวแก่ที่อยู่ที่ลำไส้เล็ก ส่วนผลจากตัวอ่อน ส่วนใหญ่จะเกิดจากตอนที่ตัวอ่อนกำลังเดินทางจำได้ไหมคะที่เอิงเล่าว่าตัวอ่อนเนี่ยมันจะไชออกมาจากผนังลำไส้เล็ก เข้าไปสู่ระบบหลอดเลือดดำเข้าไปที่ตับเข้าไปที่ปอด อาการคือคนไข้จะมีไข้มีไอหายใจแน่นหอบเหนื่อยรวมถึงบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเสมหะที่มีเลือดปนออกมาด้วย นี่คืออาการของคนที่เป็นพยาธิไส้เดือน เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการป้องกันไม่ให้คุณติดพยาธิต่างๆเนี่ยก็คือการล้างทำความสะอาดผักสดทุกครั้งก่อนรับประทาน เอิงไปค้นดูค่ะ มีงานวิจัยงานหนึ่งของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ หัวข้อในการวิจัยเขาเขียนว่าการปนเปื้อนของพยาธิและการลดพยาธิในผักสดโดยการล้าง วิจัยนี้ต้องบอกว่าเขาทำตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2557 เก็บตัวอย่างผักสดในท้องตลาดมา เก็บมา100ตัวอย่าง เชื่อไหมคะว่าเจอพยาธิ 91 ตัวอย่าง แต่ว่า 91 ตัวอย่างต้องบอกว่าเป็นพยาธิที่บางชนิดเนี่ยไม่ก่อโรค แต่ว่าสิ่งที่เจอที่เป็นพยาธิที่ก่อโรคเนี่ยคือพยาธิไส้เดือน เมื่อกี้นี้ที่เล่าไป จาก100ตัวอย่าง เจอตัวอย่างที่มีทั้งตัวอ่อน แล้วก็ไข่ของพยาธิไส้เดือน 33% คือ100เนี่ยเจอ 33 อย่าง งานวิจัยนี้ค่ะเขาไปวิจัยถึงวิธีการล้างผัก3 วิธี ถามว่า 3 วิธีนี้วิธีอะไรได้ผลดีที่สุดนะนี่คืองานวิจัยนี้ วิธีแรกคือการแช่ในน้ำเปล่า 2 คือแช่ในส่วนผสมที่ผสมด้วยน้ำส้มสายชู สัดส่วนคือน้ำส้มสายชู 15 มิลลิลิตรต่อน้ำ 4 ลิตร แล้วก็ 3 ค่ะแช่ในน้ำเกลือความเข้มข้นคือ 15 กรัมต่อน้ำ 4 ลิตร คือจริงๆต้องบอกว่าผลการวิจัยที่ออกมาเนี่ยนะคะ มันแปรผันตามชนิดของผักแต่ละอย่าง เขาทำงานวิจัยกับผักทั้งหมดเนี่ย10 อย่าง มีสะระแหน่ ผักกาดหอม ผักชี ต้นหอม ผักชีฝรั่ง มีผักคะน้า ใบบัวบก กุ้ยช่าย ใบขึ้นช่าย ผักกาดขาว คือเขาทำงานวิจัยกับผัก 10 อย่างที่เรากินสดนะคะ ผลงานวิจัยที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่า จริงๆ แล้วเนี่ยวิธีการล้างแต่ละวิธีก็เหมาะสมกับผักแต่ละชนิด อย่างแรกคือการแช่น้ำเปล่า 10 นาที แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง งานวิจัยนี้ระบุเอาไว้นะคะว่าวิธีนี้เนี่ยสามารถช่วยลดจำนวนพยาธิได้มากที่สุดในผัก 4 ชนิด มีผักกาดหอม ผักชีฝรั่ง กุ้ยช่าย แล้วก็คะน้า วิธีการที่ 2 คือการแช่น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็เอามาล้างด้วยน้ำสะอาดอีก 1 ครั้ง วิธีนี้สามารถช่วยลดจำนวนพยาธิได้มากที่สุดในผัก 6 ชนิด คือ ผักกาดหอม ผักชีไทย ใบบัวบก กุ้ยช่าย ผักกาดขาว แล้วก็คะน้า ส่วนวิธีการสุดท้ายค่ะ คือการแช่ในน้ำเกลือป่น แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีก 1 ครั้ง วิธีนี้สามารถช่วยลดจำนวนพยาธิได้มากที่สุดในผัก 7 ชนิดค่ะ มีสะระแหน่ ผักกาดหอม ต้นหอม ผักชีฝรั่ง กุ้ยช่าย ขึ้นช่าย แล้วก็คะน้าค่ะ สรุปโดยรวมแล้วก็คือการล้างดีกว่าไม่ล้าง เพราะว่าจะสามารถช่วยลดปริมาณทั้งไข่แล้วก็ตัวอ่อนของพยาธิต่างๆ ที่อยู่ในผักลงได้ การเป็นพยาธิเนี่ยไม่ได้เกิดจากการกินผักค่ะ แต่ว่าเกิดจากการกินผักที่ล้างทำความสะอาดไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นค่ะสรุปง่ายๆแบบนี้นะคะว่าคุณจะเลือกใช้วิธีไหนก็ได้ในการล้างผักไม่ว่าจะเป็นการแช่น้ำเปล่า การล้างด้วยน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชู หรือว่าการล้างด้วยน้ำที่ผสมกับเกลือ ก็สามารถช่วยลดปริมาณของพยาธิที่ติดมากับผักได้ อันนี้เอามาให้ทราบกันนะคะ เพราะว่าหลายคนอย่างที่บอกไปว่ากลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าทานผักสดเนี่ยจะได้รับไข่พยาธิเข้าไปด้วยหรือเปล่า จริงๆก็ต้องบอกว่าการล้างทำความสะอาดอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธี สามารถช่วยลดปริมาณของพยาธิแล้วก็ไข่พยาธิลงได้ค่ะ